สวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกับวันนี้มีเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับนี่ อ่ามาไกลนะครับก็มาจากไหนกันนะพี่
อยุธยา
อยุธยา
บางไปอิน
<laughs> บางปะอินครับแล้วออกมากี่โมงเลยพี่ถึงเนี่ย
ออกมาหกโมงครึ่ง
มา หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งโอ้โหตอนนี้ก็หลายชั่วโมงกันเนี่ย หรือก็มาเรื่อยๆไม่รีบไม่ร้อน
หลายหลายจังหวัด
แวะกินข้าวตรงนี้หน่อย
<laughs> ก็เดี๋ยวถามอาการเครื่องหน่อยพี่มันเป็นไงพี่
ก็ ไม่มีแรงแล้วมันจะแรงมันจะลดไปหน่อยเวลางาน
เดี๋ยวปลูกก็เอาเครื่องออกแป๊บนึง
กำลังไม่ค่อยดี
กำลังไม่ค่อยดี
แล้วสปริงกำมนาใส่ไหม
ก็ดูดิเดี๋ยวช่างดูว่าถ้านันใจก็ใส่
มอไซค์อ่ะ
อ้าวได้ก็คือรถย่ำนาแหละว่างั้นเถอะอ่าครับ
พอทำ อ่าถ้ามันดีกว่าเก่าก็ต้องใส่
ก็คือไม่มันจะเร่งดีกว่าเดิมถ้ามีสปริงอะนะครับ
อ่า
เพราะนี้มันเหมือนมันเป็นรถเดิมเลยไงมันมันมันไม่มีสปริงไม่มีอะไรเลย
มันไม่เคยถอดเลย
ใช่ครับก็เมื่อกี้ผมติดแล้วนะครับฟังเสียงก็ดังนิ่มดีนะครับแล้วก็มันมีอ่าโม่มันลุ้นหน่อยนะครับนี่ นี่นะครับ
เออ
อ่ามันเป็นลูกปืนเม็ดนอนนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเม็ดกลมไปให้นะครับ
เอาเอา
อ่า เพราะว่าไอไอเม็ดเม็ดนอนแบบเนี้ยมันชอบรุนนะครับมันจะเป็นแทบทุกคันนะครับนี่นะครับ อ่า
ก็ดูเดี๋ยวลิงตัวไหนสีตัวไหนที่มันเยอะๆก็เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน
ก็ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนหมดเลยครับลินอ่าโอเค
ถ้าส่วนไหนถอดแล้ว
ส่วนไหนถอดแล้วเพราะว่ามันมาถอดทีหลังมันมันลำบากไง
ใช่ ตัวเดียวอ่ะ
แค่ตัวเดียวอ่ะ
เราต้องถอดทั้งทั้งหมดอีกตายเลย
ใช่ครับ กับปั๊มหัวฉีดยังโอเคนะครับเมื่อกี้ติดลองดูแล้วก็ติดง่ายนะครับทีเดียวเลยแล้วก็ปั๊มยังดังดีอยู่นะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวจะให้หลานมันถอดนะครับเดี๋ยวจะถอดรื้อทั้งหมดเลยนะครับเปลี่ยนลูกปืนเลย ทีเดียวเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนลูกใหม่นะครับ อ่านี่นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวรื้อเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูภายในอีกทีนะครับ อ่านะครับตอนนี้ก็รื้อหมดแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังล้าง ข้างล่างนี่ข้างล่างมันจะเปื้อนอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ย อัดกันเลย มันพื้นนั่นแหละนะเออ ไง อ่ะเดี๋ยวมาดูอะไรอ๋อรุ่นนี้เป็นหลุมเหลี่ยม อืม ไอตัวนี้เป็นตัวแรกเลยเนี่ยไอตัวไฟโค้งๆอ่ะ ไม่ใช่รุ่นใหม่ไปไฟน้ำแหลมเขานะอ่านั่นแหละ
ตัวแรกเลยออก
ครับ
ร้อยสี่ตัวแรกมาเลย
อ่าครับรู้เรื่องนะครับตอนนี้ ก็อันนี้เป็นลูกปืนนะครับ เดี๋ยวดูลูกปืนก่อน เอาแล้วเหมือนกันลุง โอ้
ครับนะ ดีเกิน
ไม่ได้ใช้
นี่ก็คอนเยอะแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเลยนะครับผม อ่านี่ครับเดิมๆเลยนะครับสปริงเดิมทุกอย่างนะครับ นี่ ก็เดี๋ยว จะล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาสปริงแต่งมาใส่นะครับ
จะไป เอาคนคนใจร้อนเนี่ย สปริงแต่งอัพ เร่งขึ้นทันใจ
พังไว้หน่อย <laughs> อ่านะครับเดี๋ยว
เอ้ไม่เขารออยู่ไงเขา
น้องมีอยู่คนหนึ่งมันแหม
อ่า
โอ้ รอรอเครื่องมันรอไง
เป็นไง
เครื่องเขาไม่ใหม่เลย
เร่งไม่เร่งไม่ติดอ่ะ
เขาบอกมันรอรอบบอกแล้วมึงก็ทำมาเถอะกูไม่รู้
รอรอบ
<laughs> หล่อรอบไง
เขาจะแกะตรงนั้นน่ะตรงที่ตั้งตรงนั้นน่ะ
อ๋ออ่าอ่า
เขาบอกบอกบอกไม่เคยแต่งว่ะ
มันคลายได้เขาเรียกไอ้คลายน็อตไอ้ยันขากวนามันก็จะลิ่งขึ้นไว้อีกแต่ควันเยอะ อ่า อ่านี่เป็นอะไรนะครับนี่ ชุดปลดเกน แล้วก็ นะครับสปริงแต่งนะครับผม สลักลูกสูบชาร์ปนะครับแล้วก็โอลิง เกนฝานะครับ เดี๋ยวจะแกะลูกสูบไปดูนะครับไอ้นู้นไอ้ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับลูกสูบนะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะนะครับผมตอนนี้นะครับนี่หลุมนะครับ นี่จะเป็นหลุมกลมนะครับเป็นตัวใหม่นะครับ มันเป็นรุ่นอ่า นี่ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ ดี ไอ พัดนะครับอ่าเป็นตัวพัด ตัวพัดจะเป็นตัวใหม่ละเป็นเป็นรุ่นไฟตัวใหม่ละ
ตัวนี้เลย
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนไอ้ตัวนี้ครับเป็นรุ่นพัดนะครับ อ่าชุดแหวนโอเคของแท้ทั้งหมดนะครับนี่
สปริงสปริงก็สปริงแต่งนะ
สปริงแต่งครับ อ่าเดี๋ยว บ่าววาวนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำบ่าววาวใหม่นะครับเพราะว่าดูแล้วมันจมนะครับนี่นะครับ ก็หลายกี่ปีนะสิบกว่าปี
สิบกว่าแล้ว
อ่าโอ้ใช้คุ้มแล้วลุง
สิบเอ็ดปีอยู่บนรถอ่ะ
<laughs> ครับ
ซื้อซื้อไปก่อนนั่น ก่อนใช้
อ๋อ ครับ
ซื้อไปอยู่บ้าน
หูคอยังใสเจ๊อยู่เลย
ซื้อซื้อไปยังไม่ใช้สองปี
ขอซื้อไปจอดด้วยอีก
ไม่ตอนตอนนี้ก่อนจะ
ยังไม่ได้แกะกล่อง
อ่าครับ ขอซื้อไปใส่กล่องก็อยู่งั้นน่ะ <laughs> ครับ
ซื้อไปรอรอ
อ่าคอยังโอเคนะครับ
ก็นี่อย่างเครื่องพ่นยาเนี่ยถามเขาดูดิ
อ่า
สามตัวสี่ตัว
เดี๋ยวเอาสปริงออกให้หมดเลย
ลุงเดี๋ยวตัวนี้ไปล้างน้ำที่หน่อยคนน้ำ
ซื้อ
เดี๋ยวเอาไปอัดลูกปืน
คนน้ำ
มันเป็นลูกปืนนอนนะครับฝั่งในนะครับนี่นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นลูกปืนกลมนะครับ มันรุ่น
แล้วช่างพวก ยางโอลิงพวกอะไรก็
หมดเลยครับนอนมาแล้วนะ
ครบ
นอนเป็นชุดทั้งมันเลยครับ เป็นหมดเลยอะไรที่เป็นยางๆเนี่ย อ่ะตามนี้นะครับเดี๋ยว อ่าไปตีบาวาเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายดูอีกทีนะครับ อ่ะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลูกปืนนะครับ อ่าสำหรับเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะเป็นเม็ดกลมนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเม็ดกลม อ่ะนี่นะครับ ประมาณนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเม็ดนอน คือปกติของมันอยู่แล้วนะครับ เม็ดนอนนะครับ ฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งเม็ดกลม กานี้ก็เม็ดทั่วไปนะครับผมเม็ดกลมนะครับ ก็อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ ฝั่งเขาเหวี่ยงนะครับ นี่นะครับ ปืนตัวร้อยสี่นะครับ อ่า ก็จะเปลี่ยนเป็นเม็ดกลมแบบนี้นะครับนี่ความแตกต่างนะครับ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวก็จะมาอัดลูกปืนออกนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวบาวาว อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายดูอีกทีนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ใส่สปริงวาล์วแล้วนะครับ สนิทไปแล้ว
อืมขยบขยบ
อ่าใส่สปริงแต่งนะครับ นี่ บ่าวาล์วตีเรียบร้อยแล้ว อ่าแล้วก็จะมีแผ่นทองแดงตัวนี้อย่าลืมใส่แล้วเนี่ยอยู่ก็วาล์ว มีไหม
มีมีมีหาไม่เจอ นี่
อ่ะแล้วก็เครื่องนะครับตอนนี้ก็ ประกอบ หมดแล้วนะครับนี่เหลือแค่ปิดฝาสูบอย่างเดียว นะครับเมื่อกี้มาไม่ทันนะครับดีลูกน้องใส่หมดเลยนะครับเนี่ยนะครับ ไม่ได้ให้ดูภายในเลยนะครับ อ่ะ ปิดสูบ อ่าขึ้นสุดพอดีนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวก็เหลือใส่ปั๊มนะครับ อ่ะใส่เลย รอน้ำมันมาแล้วนะอ่ะไหนดูเบ้าหน่อย อ่ะนี่นะครับเป่าเอาใหม่นะครับอ่าโอเค ขูดละเอียดหมดแล้วนะ
เยี่ยม
รัวนะถ้าไม่เยี่ยมอ่ะ
เรื่องว่าน้ำมันออกมาจากไหน
อืม อ่ะนะครับเดี๋ยวให้เขาใส่ไปตรงค้างก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวแป๊บนึงนะครับ <laughs> วันวันยังไม่ได้กินข้าวเลยครับวันนี้อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็เริ่มใส่ปั๊มแล้วนะครับ มานะจัดต้นดูน็อตมา เบอร์สิบสอง
ไหลเป็นไรเนี่ย เราคิดปุ๊บแต่ จะเป็นเกงตัวเดียวกันเนี่ย
อ่า ใช้ด้วยกันหมดเดินมา หนึ่งศูนย์ห้านะ ก็แล้วครับตอนใส่ตัวนี้ก็ระวังหวีปั๊มกันหน่อยนะครับ มันต้องให้ตรงนะครับถ้าเกิดไม่ตรงมันจะจะไปดันขากาวนางอนะครับ อ่ามันเคยมีนะครับ พอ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  เดี๋ยวหวีหลุด ถึงมั้ยน่ะ
อืมไม่ถึง
อ่ะ อัดเลยปึ๊บ อย่ากระตุกอย่างเดียวพอ เอาละ ให้เข้าล็อก เบอร์สิบเจ็ด
ต้องเปลี่ยนอันนี้ไปเนี่ยมั้งเนี่ย
ไม่ต้องของเขาแล้ว อ่ะเดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวจะมาถ่ายดูอีกทีนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว จะลองติดดูนะครับเดี๋ยวลองหมุนโค้งดูก่อนก็ได้ ลองดูดิปั๊มมันจอดไหมอ่ะมือหมุน กดเครื่องไว้ป่ะ โอเค จะได้
เอาลง
จะลงล่าง
ลงเลยเดี๋ยวลงตรง
อ่ะนะครับเดี๋ยวจะติดนะครับอ่ะ
ไปแล้ว
เอาเลยหมุนให้ติดเลย หมุนหนักไหมน่ะ
ไม่หนักเท่าไหร่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาให้สนิทเอาให้สนิท
ยัดไป
ยกปากก็หมุนแตก
เดี๋ยวฟันหมุนแล้วปากคน
เหมือนวาล์วยกไม่สุดอ่ะ เนี่ยอาการเนี้ย
ที่ปั๊บไปที่แล้วมันไม่สุด
แล้วแล้วเป็นไงปรับแล้วขันแน่นไหม
ปั๊บเนี่ย อืมมันเน่นแล้ว
อ่ะโอเคอ่ะ
เมื่อกี้มันมันมันหมุนไม่ได้แล้วตัน
เสียงไม่เหมือนเดิม เห็นป่ะ หลุมใหญ่กับหลุมไอ้หลุมเหลี่ยมกับหลุมกลมอ่ะ
ต่างกัน
ฮะ
เสียงต่างกัน
ครับ เนี่ยนี่มันจะนิ่มกว่าเสียงเนี่ย
ไม่รอรอบบอกแล้วเนี่ยผมไม่รอรอบว่ะ
เสียงมันนุ่มดีเนาะ พวกเรากำลังให้หน่อยดิ เอาห้าวกดอ่ะ อ่าเดี๋ยวจะลองกำลังให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวล็อกเขาเรียกไว้ก่อน กดอีก ต้องหนีบหนีบเอามือหนีบอ่ะเอามือบีบไว้อ่ะอ่า เดี๋ยวบุ๊กฟุกเร่งให้พี่หน่อย เร่งเร่งพอดีพอดีว่า เร่งนิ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 ่งอ่า มือเรามันไม่นิ่งไงวะ เนี่ยยังสดดีเลย ยังหอบเดินกับพื้นนี่เนี่ย เหมือนมันเขกน้อยลงไหมเสียงเครื่องอ่ะเออ
แต่ก่อนถ้าเบายึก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 
เออ ลุงลองเลยลองลองเร่งดูมันเหมือนเดิมไหม อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของลองเลยเอาลุงลองเล่นเหมือนเดิมไหมเพราะว่ามันมีสปริงกำมนงกำมนาด้วยไง แหมเร่งนิดเดียว <laughs> อันนี้มันจะเร่งได้มากกว่าเก่าเยอะไงเครื่องอะ รอบมันอะ
เออเห็นไหมไม่ต้องรอแล้ว
โอ้ดูน้ำมันเลย <laughs> วิ่งเลย เป็นฟองเลยน้ำมันอ่ะ
เกแรงดันขึ้นป่ะ
ฮะ
เกแรงดัน
อะไร
เกแรงดัน
อะไรอ่ะ
ขึ้นป่ะ
แรงดันขึ้นเครื่องเหรอ
ขึ้น แหม ปั๊มมันดีนะเนี่ยได้ได้เลย โอเค
แจ๋ว
ก็ถือว่าผ่าน
แจ๋วไป
<laughs> เดี๋ยวให้ลุงเอาไปลองดูนะครับ เหมือนเหมือนท่อมันเงียบด้วยเอาเลยฟังเหมือนมันอั้นๆนะเสียงอะ
มันไส้เดิมมันอ่ะไส้เดิมมัน
ใช่ใช่เดิม
ไส้ไหน
เอาแล้วแล้วแล้วไอ้นี่มันอ่ะไอ้นี่ต่อใหม่
ต่อไหม
เอาเลนมาทำ
อ๋อแต่คือเอาไส้เดิมไว้
ไส้เดิมไว้
ท่อช่างตาเลย
อ๋อ
เอาเลนมาหุ้มไว้เฉย
ท่ออย่างนั้นนะอย่างลั่นเลย
ตัดท่อเหล็กก็ตัดออกไปหมดท่อเดิมแล้วก็เอาเพเหล็ก
เฮ้ยลองเอาท่อดังมาลองใส่ยังมั้งดูดูมั้งยัง
ไม่เคยใส่
เหรอ
เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะ
อ๋อกลัวจะโดนใช่ไหม
ใกล้ใกล้หมู่บ้านเงี้ย
ครับอ่าได้ ก็โอเค ก็ถือว่าสรุปแล้วผ่านเนาะ <laughs> เดี๋ยวลุงไปลองดู ก็ผมดูปั๊มอะไรมันก็โอเคดีนะ แต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าจะคลายออกอีกสักนิดอ่ะมันก็จะติดมือขึ้นแต่มันก็จะควันเยอะหน่อยอะไรเงี้ยหรือชอบแบบนี้
ประมาณประมาณนี้ไปก่อนก็แต่ถ้า
อ่าถ้ามันถ้ามัน drop drop ลงคลายออกเลย น็อตเนี่ยนะเนี่ย คลายปุ๊บมันมันมันจะขึ้นไว แล้วมันจะมันจะกำลังจะดีกว่านี้ ครับ
โอ้ยนี่มันก็ขึ้นแล้ว
<laughs> อ่าเดี๋ยวไปลองดู
อ่า
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ